ที่สุดกัมพูชากับประเทศไทยไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะเราก็ควรที่จะแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าเนี่ยแหละประเทศไทยเราอยู่ที่เนี่ยเรารักสงบแต่ว่าเวลาที่จะต้องปะทะกันจริงๆเนี่ยคุณก็ได้เห็นแล้วว่าเราก็ไม่ได้อ่อนข้อนะคะเรายังคงรักษาอธิปไตยแต่ให้เกียรติทุกคนอยู่เสมอณวันนี้เราเสียชาวบ้านไป ไม่น้อยนะรวมถึงทางฝ่ายทางกองทัพด้วยนะคะอีกแสนสามถึงแสนห้าที่ต้องอยู่ศูนย์พักพิงอพยพที่ณปัจจุบันไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่นะคะพอวันที่ยี่สิบห้าปุ๊บเนี่ยตัวของกรรมาธิการเองนำโดยตัวตัวฟางเองเนี่ยค่ะไปเจอท่านทูตโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ใน ยู เอ็น เอส ซี นะคะคณะมนตรีความมั่นคงมีสมาชิกถาวรอยู่ห้าประเทศจีนฝรั่งเศสอังกฤษรัสเซียอเมริกาสหภาพยุโรปสิบแปดประเทศออสเตรเลียที่เป็น strategic partner เป็นคู่ค้าที่เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้น player ใหญ่ๆในภูมิภาคอาเซียนคนที่เรานับญาตินับเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีเกื้อหนุนกันมาตลอดไปแสดงข้อเท็จจริงความกังวลของผู้แทนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรความสัมพันธ์ที่ราบรื่นที่แข็งแรงเนี่ยค่ะมันใช้เวลาสร้างมันมีอดีตที่ขมขื่นกันมาเยอะอะการเรียนการสอนการฝังความคิดความเข้าใจอีกฝั่งนึงไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ง่ายที่จะทำให้เราไว้ใจเขาแล้วความสัมพันธ์ลักษณะเนี้ยต้องใช้เวลาและความพยายาม